สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan เบิ่งหมาอันจอบห่านอันอยากเออพันลุกค่ะพันฟักไข่อยู่ มีอันมีไข่อยู่เก้าเบอ บ่ลุกค่ะ มายืนเบิ่งแต่เหิงก็บ่ลุกผัวเพิ่นก็ เบิ่งอันย้านคนมาเอ็ดตะเลอเมียเนาะค่ะเนาะเบิ่งมาเฝ้าอยู่เด้อค่ะนี่ ความรักเนาะค่ะเนาะอันนี้ เมียเพิ่นนั้นฟักลูกอ่อนว่างั้นเถอะปะอันฟักไข่ว่างั้นเถอะ เบิ่งลมก็เย็นเย็นค่ะมีแฮงมีแฮงอะเอิ้นน่ะพอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ลุกก็บ่นึกว่าเพิ่นน่ะลุกน่ะได้เห็นไข่ก็เลยอัน มาจอบมื้อที่สองค่ะนี่ <laughs> เอาค่ะแบบม่วนๆเนาะเฮ้อทุกบ้านมีความสุขเด้อจ้ะเด้อสวัสดีเด้อจ้า